สถานการณ์ในโลกเราตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในภาวะสงครามแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีหลายจุดเหลือเกิน แล้วก็น่าจะส่อเค้าบานปลายขึ้นไปทุกที ซึ่งณขณะนี้เนี่ยถ้านับกันดูก็มีหลายฝ่ายหลายฝักพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครน อิสราเอลนะครับกับกลุ่มฮามาสที่คนไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของปาเลสไตน์แล้วก็จะมีกลุ่มอิสบอลเลาะห์นะครับที่อยู่ในฝั่งของเลบานอน แล้วก็จะมีเยเมนเข้ามาอีก มีอิหร่านมาสมทบนะครับมีอิรักนะครับก็กำลังตามมา ซึ่งแน่นอนครับว่าสงครามลุกลามบานปลายอย่างนี้เนี่ย สหรัฐอเมริกาที่สนับสนุนอิสราเอลมี movement ใหญ่สำคัญครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่กระทรวงกลาโหมที่วอชิงตันดีซีนะครับเขาประกาศว่าเขาจะดำเนินการผลิตระเบิดนิวเคลียร์ อันนี้เนี่ยเป็นระเบิดนิวเคลียร์ชนิดแรงโน้มถ่วง B61 ครับ จะเป็นรูปแบบที่ทันสมัยตั้งแต่ที่เคยผลิตมา โดยจะกำหนดให้เป็นรุ่นแรกนะครับเป็น B61-13 โดยอยู่ในระหว่างการอนุมัตินะครับ แล้วก็ขอการจัดสรรจากรัฐสภาสหรัฐอเมริกา โดยระเบิดนิวเคลียร์ลูกดังกล่าวเนี่ยจะมีพลังทำลายล้างสูงมากนะครับ ระเบิดหนึ่งลูกเนี่ยจะสามารถระเบิดมีความรุนแรงมากกว่าที่ทิ้งใส่ญี่ปุ่นนะครับไอ้เจ้าตัว Fat Man เนี่ยระเบิดที่เคยไประเบิดที่ประเทศญี่ปุ่นมากกว่า 24 เท่า เดี๋ยวผมจะลงรูปไอ้เจ้าตัวระเบิดที่สหรัฐอเมริกาเขาเคยลงไประเบิดที่ญี่ปุ่นให้ดูนะครับว่าแรงระเบิดแบบนั้นเนี่ย1เท่าเนี่ยมันแรงแค่ไหน แต่รอบนี้เนี่ย24 เท่าครับน่ากลัวทีเดียว